นี่เราก็คบกันมาสักพักแล้วนะฉันว่าเราก็ควรเปิดตัวกันได้แล้วนะ
อืมจะดีเหรอเรากลัวไม่มีคนยอมรับพวกเราเลยว่ะ
ไม่เห็นจำเป็นต้องแคร์สายตาคนอื่นเลย
อืมเอางั้นก็ได้
โอเค
เฮ้ย พวกพบเพศเดียวกันว่ะ พวกผิดเพศ
เฮ้ยนี่มันก็สมัยไหนแล้วทำไมต้องเหยียดกันด้วย
ลูกผอเป็นเกย์ว่ะ กูเสียใจจริงๆเลยที่วีว่ะพ่อเป็นลูกของมึง
เฮ้ยทำไมคุณพูดอย่างนี้วะ
แล้วมาต่อยเราเลยมั้ยล่ะฮะเปิดห้องล็อกเกอร์นะ ทำไมวะ
เฮ้ยอะไรวะทำไมต้องบูลลี่กันด้วยวะ
แล้วมันจริงไหมวะฮะ
เอ้าก็มันจริงอ่ะแต่แต่ทำไมต้องบูลด่าด้วยนี่มันสมัยไหนแล้ววะ
มันจริงป่ะ แล้วทำไมอ่ะแล้วผู้ชอบเพศเดียวกันแปลกชิบหายเลยว่ะ
อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นมาหน่อยสิ
เขาพูดไม่เข้าหูผมเองอ่ะเขาไม่เหยียดผมกับแฟนผม
แล้วท่านรับได้เหรอครับที่ลูกของท่านมีแฟนเป็นผู้ชาย ท่านไม่อายเหรอครับ ที่ลูกของท่านเป็นเกย์เพราะถ้าเป็นผมอ่ะผมคงอายตายเลย
ลูกผอจะเป็นอะไรก็ช่าง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องของเธอ แล้วเธอก็ไม่ควรมาพูดเหยียดแบบนี้กับใครทั้งนั้นน่ะ เอ๊ะ แต่เธอหน้าคุ้นๆนี่ เหมือนได้ยินข่าวเสียหายๆมาเยอะเลยนี่ ไปเรียกฝ่ายปกครองมาหน่อยสิ
นี่ท่านจะเรียกถึงเรียกเรียกฝ่ายปกครองเลยเหรอครับ อ๋อเพราะมันเป็นลูกท่านใช่ไหมล่ะเพราะมันเป็นลูกของผอใช่ไหมล่ะครับ
ความจริงแล้วอ่ะ ฝ่ายปกครองอ่ะ มาแจ้งตั้งนานแล้วว่าเธออ่ะ ทำวีรกรรมอ่ะ กับคนอื่นไม่ดีตั้งเยอะ แต่ฉันคิดว่าเธออะคงจะปรับตัวได้
เฮ้ยนั่นมันเพื่อนที่ด่าเรากับพ่อของเขานี่
ดีแล้วล่ะสมน้ำหน้า
หึคนแบบนี้มันต้องโดนสั่งสอนซะบ้าง
ใช่การถ้าเราไม่ชอบกันหรือความคิดเราไม่ตรงกันเราก็ควรให้เกียรติกันนะเธอว่าปะ
ใช่